อุ๊ย what the
I have to go.
อุ๊ยอะไรเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะ เจ๊ พี่แจ๊ส แล้วมาตายช็อตนี้พอดี พี่แจ๊สพี่แจ๊ส นี้ก่อนจะบอกว่าตอนนี้ map 99 Nights in the Forest เขาอัปเดตพี่แจ๊ด
เออเขามีอะไรบ้างนะให้ยายส่งไหนเล่าดิ
มีอะไรบ้างอะ
เอา มีนกแสกผีมา
เขามีนกแสกผี
มีอาชีพใหม่มาสองอาชีพ
ใช่ อ่ะมันจะมี2คลาสใหม่เนาะคลาสแรกคือ Base Defender เขาจะเกิดมาพร้อมกับบูปินในขั้น2เนี่ยเขาสามารถอัปเกรดบูปินได้แล้วก็ damage ที่เราวางไว้เนี่ยพวกกับดักพวกนี้มันจะรุนแรงขึ้นถ้าเป็นขั้น3นะ
อืม Berserker ของพี่นะคะคือขั้นแรกเลยอะหลังถ้าพี่ตุยขึ้นมาเนี่ยมันจะฟื้นคืนจากความลายตุยได้เลยจะคืนชีพได้เองอะโดยพร้อม HP และความหิวอะน้อยนิดพอเราขั้นสองใช่ไหมเราจะเมื่อคืนชีพแล้วเนี่ยเราจะได้รับความโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นระยะเวลาสั้นๆขั้นสามนะคะมันบอกว่าเราจะสามารถโจมตีได้แรงขึ้นถ้าเลือดเราเนี่ยน้อยลงก็แปลว่ายิ่งเลือดลดยิ่งตีแรง
ก็เยสองนะเล่นเป็นBase Defender นะคะป้องกันฐานนะ
พี่เป็นBerserker นะเป็นสายโจมตีสายบู
โอเคค่ะแล้วก็จะมี farmer เป็นสาย support นะเอาไว้ ทำผลผลิตออกมาให้พวกเรากินแล้วก็จะมีสาย lumberjack นะคะคุณหนูด้านขวาก็ตัดไม้ตัดไม้ที่จำเป็นมากเลยนะแล้วก็มีหมอก็จำเป็นเหมือนกันบอกเลยว่าพวกเราครบนะถือว่าครบเลย
อืม
อุ๊ย
ชุดแพทย์
พี่จะเกิดมาพร้อมชุดแพทย์หนึ่งอัน
หรือ อาชีพเหรอ อืมนี่เองอุ้ยอะไรอ่ะ
ว้าย มันไอ้นั่นน่ะที่มันเป็นเหล็กแบบวงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าอีนกแสกผีมันจะมาเมื่อไหร่
อ่ะ เออแต่เขาบอกว่ามันจะมาตอนกลางคืนนี่ใช่ไหมมันจะแบบว่าบินอยู่บนฟ้า
ผมพี่มันจิกหัวพี่ไปแน่เลยค่ะ
ไม่เอามันจะเอาหมาหล่อนนะบนหัวหล่อนเห็นไหมหมาตัวหนึ่งอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวสมมติจากกันยสองเดี๋ยวไปหาล่าสัตว์กันด้วยกันอะไรแบบนี้
อ่า เอา
มันคืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยร้านใหม่ร้านค้าบอกอะไรอ่ะ
ดูหนังหน้านักวิจัยสิคะ
มันกระเทยปะเนี่ยไหลใหญ่มากอ่ะกระเทยชัวร์
อะไรน่ะขน
เขาเอาขนนกกับไอ น้ำมันมาวางไว้ถึงจะได้ของ
เดี๋ยวนะแต่ก่อนมันไม่มีนกนะแสดงว่านกอยู่ไหนมันต้องมีแน่ๆเลยอ่ะ
อ่า ก็ที่พี่บอกไงว่ามันอัปเดตใหม่เข้ามามันเป็นนกที่บอกว่าจะไล่ล่าคู่เราอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวหน้าพี่อะค่ะน่ากลัวมากตอนนี้หนูขนลุกไปหมดแล้ว
ไม่ต้องกลัวถ้ามันมาเดี๋ยวพี่เอาหน้าพี่เข้าสู้ให้
ว้าวไปพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จัด
โอ้ยสองสอง
มันจัดมันจัดมัน
สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
ได้ เอาเนี่ยเลือดน้อยดิเลือดน้อยดิเลือดน้อยอุ้ย
ตีแรงตีแรงตีแรง จะลองเหรอลอง
อุ้ย
test เหรอ
อุ้ยแรงนะใช่ป่ะ
อย่าโอ้ยเอากินเนื้อสดเลยเป็นไง
เลือดน้อย ไหนนกแสกไม่จะมีนกส่งนกแสกอะไรเลยโธ
เออนั่นจริงก็มาดิวะ ว้ายพี่ได้ไฟฉายเลือดมา
เดี๋ยววันนี้เราจะไปช่วยเด็กกันตามมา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 
วันพีชเหรอ อ๋อโอเคไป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 เฮ้ย
ไดโนคิด
เด็กไดโนเสาร์
เดี๋ยวหนูจะพาทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ต้องใช้อาวุธเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องล่อให้หนูนะเพราะพี่เลือดน้อยแล้วพี่ตีแรงอ่ะ
อ๋อได้เลยพี่จัดการให้เป็นสายแบบ
มามามาเดี๋ยวทำให้ดู
ไง
นี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ดอกไม้ด้วยนี่นะนี่นี่นี่อยู่นี่ไง
หุยมาเยอะมากพี่ทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ
นี่ไงนี่นี่นี่ไงนี่ไง
พี่เพิ่งไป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 หนูจะทำอย่างนี้นะหนูจะวาง trap ใช่ปะแล้วพี่ล่อมาทีละตัวแล้วให้มันวิ่งผ่านพอวิ่งผ่านแล้วมันล่อปุ๊บมันจะตายหนูจะ
เออ
set trap ให้มันแล้วพี่ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะโอเค
อ่า เออโอเคได้ได้
พี่เอาเลย
นี่อยู่นี่
ล่อมาล่อมา
นี่นี่นี่อ๋อ
เราไปเหยียบเองทำไมล่ะพี่ พี่ล่อมาล่อมาพี่ล่อมา
รอมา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 กระโดด เอ้ย
ไป ต่อไปต่อเร็วไปต่อเร็ว
เอ้ย รอมารอมาพี่รอมาพี่รอมา
โดดมาโดดมาโดดมาเอามาตัวเดียวสิวะ
พี่รอมา โดดมาโดดมา
ล่อไปล่อไปก่อนล่อไปก่อนล่อไปก่อน
เอารอมารอมารอไปก่อนรอไปก่อนรอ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 
มาแล้วพร้อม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 
แล้วพร้อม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  ว้าย
มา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 ล่อมาล่อมาล่อมาเออมาเลยมาเลยมาเลย
ตัวแม่ ฮึบ
นี่ไงพ้
ไอ ว้ายี่ สองสองว้าว สองเก็บสอง
A few moments later.
เขามีตำนานเล่าว่าถ้าเราไปยืนจุดสูงสุดแล้วเราเรียกแม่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 
มันจะ สองคนมัน
แม่เร็ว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 
สองนี้หลบได้สองนี้หลบได้เข้ามาสองนี้
หลบได้ใช่ปะหลบได้ใช่ปะ
ไม่มาหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย กลัวกลัว
สองอย่าเบียดดิ
แม่อะไรไปออกไปเลย
บางสิ่งกำลังมาอยู่เหนือเรา
ฮะอะไรอยู่เหนือเราล่ะกูอยู่ที่ปลอดภัยเว้ย
สอง
เจ๊ เจ๊ ตัวคลาส Base Defender เนี่ยไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่ต้องบอกก่อนเลย
ใช่
มันถึงได้ราคาไม่ได้แพงมากอ๋อนี่ไงเราสามารถอัปเกรดตัวนี้ได้
ต้องรอก่อนเนี่ย อัปเกรดได้ อัพยังเป็นอะไรอยากเห็นนะ
ใช่ อุ้ยดูดิ
อ๋อเป็นสีดำอ๋อ
มันจะแข็งแกร่งขึ้นอันน่าจะแรงขึ้นจริงๆหนูมีอีกอันนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันขยายกว่านี้ดีกว่าจะได้ทำแบบไม้ปิด 2ทาง
ได้เจ
เฮ้ยเจคาซีนใหม่ อุ้ย มีตัวอะไรบินผ่านหน้าเราไป <gasps> เฮ้ยนี่ไงเหล็กเต็มเลยพี่เก็บเหล็กก่อนพี่
ใช่ เอามันบุกบ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่วันนี้มันบุกบ้าน
บุก
อุ้ย what the
I have to go.
อุ้ยอะไรเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะ เจ๊ พี่แจ๊ส แล้วมาตายช็อตนี้พอดี พี่แจ๊สพี่แจ๊ส พี่ มันไม่มีไฟฉายกูไม่มีไฟฉายนะคนมีไฟฉาย พี่แจ๊คพี่ ฟื้นไหมฟื้นไหม ฟื้นไหม
โอ้ยเดี๋ยวกูก็ไว้ใจยายสองด้วยไงไม่กดเกิดอะไรเป็นไงเมื่อกี้
ไม่พี่แจ๊คใครมันจะมาตอนนี้ใครมันจะไม่รู้ว่ามันกลัวไฟปะวะ
น่ากลัวมากเมื่อกี้โอ้
มันวิ่งเร็วกว่ากวางอีกนะ เอาไปเอามาจากไหนอะ
นี่ไงตอนมันไล่สองมันทำตกอยู่
เอาเหรอ
นี่ลองมาแรกดูไหม
แรก
เนี่ยคือเราต้องเอามันใส่ไปใช่ไหมอ่ะให้อ๋อได้แค่น้ำมัน
อุ้ยเดี๋ยวนะดีการ research เนี่ยมันมีเต็มหลอดด้วยนะเต็มหลอดจะได้อะไรวะ
อ๋อโอ้ยน่าสนใจว่ะ อุ้ยอะไรโอ้ยตกใจ
อุ้ย What the hell
อุ้ย สอง
What
ระวังนะสอง
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ว้ายว้าย ว้าย
พี่บอกแล้ว
มันมาจากไหนอะ เน็ตหลุดเหรอ อุ้ยเน็ตหลุดนะ คลาสนี้ไม่เอาแล้ว <laughs> ยากเกิน
ขาดไม่เลิศเลยอ่ะ
A few moments later.
สองเว้ยสอง
ว้ายว้าย โอ๊ยหมาไม่เอา เจ๊ เจ๊วิ่งวิ่งวิ่งส่องไฟได้ส่องไฟได้
ไป สองตำ ไปแล้ว
เจ๊เจ๊วิ่งวิ่งเจ๊ทางไหนเจ๊ทางนี้เจ๊
นี่ตามมา
ซ้ายซ้าย
ซ้ายตามมาตามมาสองตามมามันจะมีพุงยาแถวนี้ นี่สองเขานี่สอง เขานี่สองเขานี่
อ๋อ อ๋อเข้ามาเข้ามาเข้ามากันโดนปะวะ
เอาแล้ว ไม่โดนปวดไป
ว้าย ว้าย มันเจ็บ
ว่ามัน
มันเจ็บ
ทำไร
เจ๊ เจ๊
ต้นไม้ท้องไม่ได้
เจ๊มันใคร
ว้า
ว้ายว้ายหมาหมาหมาอีแม่หมาเจ๊
หมา เจ็บ
ว้าย กูไม่เอา กระดักกูช่วย เพื่อนจ๋า ช่วยด้วย
ติดเล่นกันเกินเป็นไงล่ะ ว่าไง
ว้าย เจ๊ เจ๊
จัดการให้จัดการให้ เจ้าเอาจ้า
เจ๊มันมา เจ๊
เอา
ข้าหมาก่อนข้าหมาก่อนข้าหมาข้าหมาข้าหมาสับหมาสับหมาให้หน่อย
มา สับอยู่สับอยู่สับอยู่ โอเคมันจะกัดที่แล้ว
เจ๊ดูดิ เจ๊ ไม่ได้ระวังหมาเจ๊ระวังหมา เจ๊ระวัง เจ๊วิ่ง เจ๊วิ่งเจ๊วิ่งระวังระวังหมากัดหมาแรงมาก เจ๊ระวังตายนะเจ๊หมาแล้วหมาระวังหมา กูส่องมึงอย่างนี้แหละ มึงมาสิช่วยกัน มาสิมาไม่ได้หรอก มาไม่ได้หรอก <laughs> มาไม่ได้หรอกปล่อยปล่อยปล่อย
อ๋อมันจะโดนเหยียบอย่างเงี้ยเจ็บแล้วนี่
นี่ไงได้ขนนกแหละ
เห็นปะ
มันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในปะวะแอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมเจ๊เห็นปะ นี่เดี๋ยวพี่ล่อให้พี่ล่อให้
เจ๊เจ๊ เฮ้ยทำไมมัน
เจ๊ว่างเจ๊ว่าง
วางตรงนี้มันวางได้ตรงนี้
ว้าว มาดิมาดิ แล้วล่อให้
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ปุ๊บ
สวย ล่อมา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 
มาตอนนั้นมันมีปืนพี่ต้องจัดการ
อ๋อ อุ้ย อีเจ๊
อะไร <gasps> มืดแล้วเหรอ
มืดแล้ว
ดีๆเจ๊
อุ้ย อุ้ยข้างในนี้มีอะไรปะเอาจริงให้อยู่ข้างในมันปลอดภัยปะอยากรู้อะ
เห็นไหมล่ะ สอง
ช่วยด้วย
นก
พี่แจ๊ค
มา นกมา
พี่แจ๊ค พี่แจ๊ค
สองเอามือข้างหลังสองไม่มีนกแล้ว
อะไรนกอะไรนกอะไร พูดมั่วหรือเปล่า
นั่นสิ
หลอนนะเราอะ
สำรวจนะ
เจ๊ พี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
สองวิ่งสองวิ่งสองสอง
เจ๊เจ๊มาเร็วมาเร็วมาเร็ววิ่งต่อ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 เร็ว
สองมา
เอ๊ะ
ไปหาพุ่มไม้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
เราหมาละเจ๊
พี่จัดการเองสองวิ่งไปก่อน
โอเคติมคุณได้ด้วยนะ
สองไปต่อไป มีคนในคนใน
พุ่ มไม้นี่เจออันหนึ่งเจอหนึ่งมาเร็วมาเร็ว
มาเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
กูจะเอาสองให้ได้ด้วยสอง
อุ้ย เช้าแล้วไปสิ
จบ
เฮ้ย
A few moments later.
ตาย
ไฟดับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไป
ไฟดับไฟดับไฟดับไฟ
มันมาแล้วอีเวน
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมเต็มหมดเลย
ไม่ไฟดับไฟดับ สองไฟดับ
โอ้ย
วายวายวายแล้วใครปล่อยให้ไฟดับอีเวน
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเราหายไปเลย
เจ๊เจ๊ทำไมแบบนี้อ่ะ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด
อะไร
พี่แจ๊ด
อะไร อะไรเต็มทำไม
อุ้ยอุ้ยมึงกูอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ พี่เราจะสวนกันหมดพี่แจ๊ดเราจะสวนกันหมด นกก็มากวางก็มา เหมือนเหล็กมันหายากหรือแบบหรือฉันเอาไปทำแถบแต่แถบมันก็ไม่ได้ใช้เยอะนะเออจริงๆอ่ะถ้ามันจะง่ายที่สุดนะพี่แจ๊คคือเราต้องทำตัวที่ขุดเจาะน้ำมันมันจะได้เชื้อเพลิงตลอดเวลาไม่อะวันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์แบบพามาดูนะว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้าง
มันเป็นนกที่บอกว่านกแสกผีมันจะเข้ามาแล้วมันก็จะแบบว่าถ้าเราไม่ยอมขยับไปขยับมาหรือไปมองหน้ามันจนมันขึ้นสีแดงมันจะวิ่งไล่เราแล้ววิ่งเร็วกว่ากวางด้วย
มันวิ่งเร็วมากถ้าสังเกตเลยว่าวันที่มันมาคือกวางจะไม่มาแสดงว่ากวางต้องกลัวมันนะทุกคนคิดดูดิ
วิ่งเร็วมาก กว่ามันใช่
เออแล้วก็จะมีคลาสใหม่เนาะก็เป็นคลาส Base Defender แล้วก็คลาส Berserker เนาะ
เบอร์เซอร์เกอร์ใช่
ใช่ Base Defender เนี่ยก็จะดูแลฐานซึ่งก็โอเคอยู่นะแต่ส่วนคลาส Berserker ก็จะเน้นในส่วนของการออกไปสู้รบปรบมือนะคะเรียกได้ว่า
อย่า
ยิ่งเลือดน้อยยิ่งดีประมาณนั้นเป็นสายแทงเลย